โอ้ birthday to you ว่าสันว่าแม่นางว่าจ้าก่อนจ้าก่อน ใจสวยสิ คำเดียว ขอบคุณค่ะเออเนาะ
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะไปแล้วไปแล้วสิพาพี่ไปใส่ ย่าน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 ตะปูบ่ต้องเข้าในบ่ต้องเข้าใน
ไม่ไม่พี่
ถอยถอยปีถอย
เยอะ
แสบแสบ มันเป็นหญ้าหวายแล้วมันอันนั้น
เอ้ย
แสบ
ไปไม่ต้องเข้า ย่านเศษไหม ไป
ไปแล้วค่ะ
โอ้ยเป็นอะไร
พาพี่อิ๋มกลับบ้านแล้ว
เอารองเท้าไป
<laughs> สิพาพี่อิ๋มไปเทปองไดเนาะบาดนี่เนาะ เอามาแต่ทางไหน
เอาหมวกไป
โอ้บ่ได้ตัวอยู่ว่าสันว่าแม่นางว่าจ้าก่อนจ้าก่อน ใจสวยสิ คำเดียว ขอบคุณค่ะ เออเนาะโปดโปอีหลีลูกสาวข่อยปั้นบ่ได้กินขอบคุณหลายๆจ้า <laughs> สิไปเอาอีก โอ้
ขอบคุณหลายๆครับ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้า แม่แม่น้องจ่อยนะคะ ไปแล้วเด้อบ้านนี่พี่อิ๋มเซ็ต เซ็ต
ว้าอย่าลงทุ่ง
ไปเลยลงพาลงทุ่งเหมือนขี่สกูตเตอร์อะ ลงทุ่งไปเลย
นั่นกล้วยรู้ตัวนี้เปล่าเฮ้ย อุ้ยกล้วยเฮียหมดเลย มันคือกินตะเกียบ เก็บเอากันเฮ้ย
รถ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 
เอา
เป็นไงเป็นไงมั่ง ชิวๆไหม
มา
เออขี่ไปขี่มาก็ชินมาสั่น แต่ทำไมน้องจะพาลงข้างทางทำไมต้องร้องด้วย
วิวข้างบนนี้สูงมาก
อยู่ข้างบนสูงมาก เย็นดีไหม เออลมเย็นดีเนาะ
มันดีกว่าเอ่อขี่ที่เอาแดงๆกับ
เนาะ
ลมยังสุดไปทางคนนะ
ไปเลยปีเข้าป่าชมสวนดอกไม้ ป้าถอยถอยมาสัน พาพี่อิมเข้าป่าชมสวนดอกไม้เลย ค่ะขอบคุณค่ะอุ้ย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 รีบรีบรีบ เฮ้ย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 ขอจับหน่อยว่าสัน
สวัสดี
โอ้ยกินมาได้
หิวน้ำหิวน้ำน้ำพอ
กินน้ำ
เอ้ย
มันเย็นแล้วเป็นน้ำมูก
ขอน้ำเย็นของของพี่อิมลูกของพี่อิม อีหลากินบ่ได้โอ้ยเนาะ เดินพุ่นพุ่น
เลอะหมดเลยเสื้อขาวที่เคยดักให้หนู
พุ่น
กินมาได้ของ
ไม่เป็นไรป้าตุ๊กขยันซักอยู่
ได้ไม่เป็นไรหรอก
เออป้าตุ๊กขยันอยู่ไปตาย
อันนี้ของตัวเองหรือว่า
ค่ะ
ดีๆลูกเดินดีๆ
<laughs> จะพาพี่อิมไปเทไหนดีเนาะปีวะ จะพาไปเทไหนดีเนาะ จะเอาตรงไหนดีเนาะ
มา
ว้าเห็นเห็นสับปะรดแล้วมานี่ต้องได้กินวะสันจอบร้อยแล้ว
ไป
จอบร้อยแล้ว
สับปะรดน้องแล้ว
เบอร์ยืนกินบ้านห้องเจ้าของเนาะ ถือเอาถือเอาลูกถือเอาหนึ่งเออขอบคุณครับโอ้ยพี่อิ๋มหักปลา สวัสดีค่ะ
โอ้ย
พี่ปีมาแต่เที่ยวจ้า
มาแต่เที่ยวพอดีแม่ชีสะหมวกให้บ้านบัวบานเตะหมวก
เบอร์มีของกินนี่อยู่เลยเนาะ
แซ่บหลายครับ
พาพี่อิ๋มเบรกเลยเอา เอา จ้าผมตั้ง <laughs>
ผมยาว
ผมยาวผมยาว อืม จ้า คนค่ะโอ้ยมีการเตะไปอีกโอ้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 คือเป็นแนวนั้นลูกสาว ให้พ่อถือให้ให้พ่อถือให้
เออกินน้ำมันก่อน
ไปขอบคุณค่ะ
ไปไปสวย เดี๋ยวโอ้ยหันหน้ามาเพียหันหน้ามาหาแม่ป้าตุ้ยใจสวย
อาจ้าจ้าแม่ตองก่อน ใจสวย
มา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 จะไปเป่าน้ำเด้อ
<laughs> จะรดน้ำดอกไม้ให้
น้ำดอกไม้
<laughs> เคยได้รดน้ำดอกไม้
ย่านรถไถคนขับบนน่ะมา
<laughs> เออ
โอ้ย
อาบให้พี่อิมเราบ่ได้เด้
อย่าบูลลี่เนาะ
<laughs>
คนอาบน้ำ
ความผิดความผิดป้าตุ๊กนะป้าตุ๊กไม่เอา
แล้วยัง เฮ้ยนั่งดีๆนั่งดีๆ
ทำไมป้าตุ๊กไม่เอาชุดมาให้ ไม่เป็นไรอาบตอนเย็นทีเดียว
อาบเนี่ยเดี๋ยวประตูก็มาแล้วมาได้ไหม
ออกหนาบ่ได้เลยค่ะปีใหม่บ่ยอมให้ออก คือการกันน้ำมูกหน่อยเลย รีบเดิน ใส่สิไปลงปองไหนสิไปเทพี่อิมมองไหน เอา เอานอนลง
เอาลงเอาลงเฮ้ย
นอนนอนนอนให้พี่อิมลงก่อน บ่ได้บ่ได้ เดี๋ยวสิเจิดเขาไปหาน้ำโมหน่อย
เอาส่งผู้โดยสารลงก่อนเอาลงเอาเอาลงเอาลงเอาลงเออถอยถอยหนีบคอไว้หนีบตรงคอไว้ขานะกดตรงเออเอาลงเอาลง
นอนดีๆไป action อยู่บัดนี้เอา
งับขาจะได้นอนลงนี่
เอาสิไปหับจังไหนพี่อิมลงขาบ่ได้
นอนลงดิ
อ่า action
จับลง
action เสย
จับลงดิ
นั่น มีการ action อีก
เออจับลงดิเวลาลงเหยียบเหยียบตรงขา
โอ้ มีการ action อีกนะคะ
เออมือจับ เออนั่นแหละค่อยๆลง
นี่
เอารองเท้าเลย
ลงปุ๊บไอ้นี่เลยเหรอ
ไป จะจับพี่เดี๋ยว
เสร็จแล้วพี่อิมลงแล้วนะคะเพราะว่า
นี่เอาพวกนั้นเลย
กลัวว่าจะวิ่งเข้าไปหาน้องนโมนะคะ
เอา เอาเลย มาเลย
ไปแล้วไปแล้ว
มึงชุดไปฝั่งนู้น
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า จะไปบ้านหรือจะไปที่ไหนนะคะเพราะว่ามาถึงตรงนี้นะคะจุดจุดนี้นะคะ ชอบวิ่งเข้าไปหาน้องนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน คิดว่าบ่อยู่ดอกค่ะนี่ไปหาน้องแห่แห่เลย ไปแล้วด่างม่นติวแล้ว ด่างม่นติวด่างม่นติว ทักทายหน่อยทักทายนะโมหน่อย ระวังสุดระวังสุด สวยมากบ่ได้ได้สวยมากบ่ได้ได้น้อยๆดึงขาดอย่างเดียว ถอดชุดก่อนลูกถอดชุดก่อน ถอดชุดถอดโบก่อน เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
แม่โมต้อนรับดีมากเลยฉี่แตก
เออเฮ้ยปะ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 ไปอย่าเต็ม ดึงออกอยู่ซ้ายพุ่นทั้งพุ่นดึง เห็นบ่พุ่น มีสั่งคนอยู่หลังบ้านบ่ล่ะ มาแล้วมาแล้วพุ่น มาฮอดและกะอันสำรวจเขาอโลดเนาะ ล่วงให้ทันทีเลยเนาะ โอ้ยเอ้ยปีมาแล้วปีมาแล้วติ
มันตก
หายไปดึงยังแม่เขียว อาศัยมาแต่แหลนแต่กันวงจังหน่อยเร็วๆเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยำดิยำเท้าดิ
เฮ็ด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 เฮ้ยเจ้าตึงตึงเจ้าตึงตึงอ่ะโชว์น้ำโมกันโชว์น้ำโมกันเร็วเร็วเร็วโอ้ยตาผุนแลนติวลิวติวลิวเลยพวดอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยหันหน้ามาติละ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ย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 เอาพ่อน้องปันนี่บ่เฮ็ดดอก
ยำดิยำเท้า
บ่
เออยำเท้า ยำเท้าเออยำเท้าเออยำเท้า ยำเท้า ยำเท้ายำเท้ายำเท้า
เออ เออ นะโมเห็นบ่เห็นพี่เขายำบ่นั่นเขายำปลาโหลดนั่น นะโมยำเป็นบ่
ยำเท้ายำเท้า ยำเท้า ยำเท้าดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ดึงผมปีเอ้าแม่ก็ดึงหัวลูกก็ดึงขาหลังเอ้าเอ้าปีเอ้าโอ้ยเนาะ ผมยาวโพด เฮ้ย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 
ยำเท้าดิยำเท้ายำเท้า
แต่แหลนแต่แต่แหลนแต่แหลนแต่แหลนแต่เฮ้ยจ้ะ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 เฮ็ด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  อะควักควักควักอะควักควักควัก เจอะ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  อันเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะคะ แม่แม่ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะคือหนึ่งกำลังใจนะคะ ก็ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะปกปักรักษาแม่แม่ เอฟ ซี นะคะทุกท่านทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะเอ้ยอย่าให้อย่าให้อย่าอย่า อ่ะอ่ะ ยกขาบ่ได้ก็ใส่หัวก็ได้นะโมหน่อยว่า
กินแม่มันกินอยู่ อ่ายำเท้าเพื่อนละ อายุแล้วอายุแล้วอายุแล้วเอ้า
เฮ้ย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  หุ่นวัดเดียวอย่างเดียว
เอาเอายำเท้ายำเท้า เท้าละยำเท้า เท้าเท้าเท้า
ไต่ไต่ย่ำเท้าย่ำเท้าก่อน
ยำเท้าดิ อายุแล้วโยกไปนะ
เฮ้ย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 ข้าวเดียวพ่อได้กินนะโมวะซ้ำนี่ละพ่อได้กินวะสัน อ่า บ๊ายบายค่ะ
มันตั้งก้อน